Bolt Baron top หนึ่งสอนเดินเกม Bolt Baron patch ใหม่ patch ที่ Bolt Baron โดน nerf หนักๆนะครับ เจอยีน่า เจอเอ็ดราร์เจอเอนโซ ถ้าเกมเกมนี้ฉันแนะนำเป็นตัวฟลอเรนติโนหรือว่าเป็นมาจ้านะครับ แต่เกมนี้เราจะมารีวิวตัว Bolt Baron ที่หลายๆ คนขอมาอยากให้เฉินเล่นนะครับผม เกมนี้เราอยู่ใน CoV top ร้อยบวกบวกนะครับ เจอแดเมจทรงไม้ส้มนะครับ เดี๋ยวเฉินกลับมาเล่น set item สายถึก แล้วก็ของเวท full damage เวท เอาเป็นพลังแฝงก่อมานะครับ มายื้อความถึกแล้วก็ยื้อไปให้ถึง late game ตัวเราจะเก่งมากเลยนะครับ ก็ขอคนดูช่องเฉินที่น่ารักซูนทุกสั้นคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฉินมาทำคลิปบ่อยๆ เยอะๆ มันๆอย่างนี้ให้ทุกคนนะครับ ซื้อรองเท้ามาวิ่งก่อนนะครับ ใน CoV ไม่เหมือนใน rank มีสเก็ตนะครับ หลายๆ คนก็บอกว่า Bolt Baron เล่นได้อยู่หรือเปล่าพี่ถามในไลฟ์หรือว่าในคลิปนะครับเฉินก็ตอบว่าตรงนี้ก็เล่นได้นะครับ แต่มันยากนิดนึงนะครับ ยากมาก skill หนึ่งเรา cooldown ค่อนข้างที่จะนานตัวมันค่อนข้างที่จะ late game นะครับ แล้วก็ขายรองเท้าก่อน ยี่สิบสอง วีแล้วก็ซื้อเป็นตีไวมาแล้วก็สูตรเดิมนะครับ เราจะมาเก็บ stack เอามาเอาปูก่อนนะครับผม ถ้าเขามาเราก็สามารถใส่หัวร้อนในการตีตัวยีน่าได้นะครับ เพราะว่าหัวร้อนเรา cooldown แค่ หกสิบ วินาทีนะครับ เล่นด้วยระยะนะครับ วิธีการชนเลนกับยีน่านะครับ ง่ายๆครับเก็บ stack พยายามเวลาเข้า fight เราต้องเก็บ stack เข้า fight นะครับ ต้นเกม damage เราจะไม่ค่อยพอนะครับ ทุกคน damage จะไม่ค่อยพอนะครับ เราอาจจะเอาเป็นตัวดับแซดตัวดับง่วนก่อน แล้วก็ขึ้นเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กนะครับ เกมนี้มาเติมได้นะครับกดหัวล่องไปเลยฮะไปในจ้าน้องสาวจะตายหาหมดแล้ว ว่าไงจ้าน้อง ตายหนึ่งจ้าโอเค ได้อยู่นะครับช็อตนี้เราเดินมาไกลอยู่เห็นเขาเพื่อนเขา fight กันนะครับ นัวจัดเลย ไปกันครับกลับไปเคลียร์เลนเราครับ เกมนี้เป็นเอ็ดดัตป่านะครับ แก๊งเราค่อนข้างที่จะยากวิธีการชนเลนกับยีน่าพยายามอย่าโดนยีน่าดักพุ่มนะครับ เราต้องใช้ skill สองในการผลักออกหรือว่า skill หนึ่งในการหลบ skill หน้าแย่งได้นะครับโอเคหวานเจี๊ยบตอดเลือดไปนะครับ เล่นด้วยระยะนะครับ กดรองเท้าไว้ลองสับเป็นรองเท้ากันซีซีหรือรองเท้ากดลดความเสียหายได้นะครับ ดูสถานการณ์เอานะครับ ถ้าเราโดนยีน่าผลักเราก็สามารถซื้อเป็นไอแอดร้านมาถอยครับ ulti ถอยเลยช็อตนี้เราไม่หวั่นไหวนะครับ ไม่กล้า ulti นะครับ ถ้าเรากล้า ulti ช็อตนี้เรามีสิทธิ์ที่จะตายนะครับ ไม่เป็นไรครับใช้ ulti ไปก็ไม่เป็นไรครับ ฝั่งเราล่างป่าเขาอยู่บนเดินค่อนข้างหยัดช้า แล้วก็ฝั่งเราน่าจะได้มังกรมานะครับ เราเดินไปโซนเดินไปดูได้นะครับ แต่เกมแต่ดูจากสถานการณ์ก็คือเพื่อนเขาได้แล้วเรามาดูคอยดูป่าให้เพื่อนได้นะครับบลู มาช่วยกันแชร์ตังครับ blue ทีมตรงข้ามขึ้นนะครับ blue ฝั่งเราก็ขึ้น ทีมตรงข้ามเอา Dark Slayer ไปนะครับ ต้องระวังพุ่มนะฮะเดิน skill สองเช็ค เช็คโอเค ถ้าเรา stun โดนถ้าทีมตรงข้ามจะมาหาเราเราก็กด skill หนึ่งในการถอยนะครับเคยีน่าโผล่บนแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยอย่าโดนยีน่าดักพุ่มโดนยีน่าล้วง combo เดียวนะครับ เราแย่งได้นะครับ skill ในพุ่มได้นะครับ โอเคได้มาหวานเจี๊ยบหวานจุงหวานเจี๊ยบแม่สาวน้อย ulti เราจะมาแล้วนะห้าวิตัวโบบาลัมไม่มี ulti อย่าไปสู้อย่าไปเอาหน้าไปชูนะครับ เวลาเรามี ulti เราก็สามารถเดินห้าวได้นะครับ ต่อเลือดไปครับ พยายามต่อเลือดศัตรูไปทีละนิดทีละน้อยอ่ะเวลาศัตรูใกล้ตายแล้วก็ค่อยเล่นก็ได้นะครับ ตัวมันต้นเกมไม่ค่อยมี damage นะครับ ยิ่งไม่มี ulti ก็คือตัวฟรีเลยครับทุกคน แต่ข้อดีก็คือมันมี skill หนึ่งในการข้ามกำแพงได้นะครับ อันนี้คือข้อดีเลยเห็นไหมทุกคน ตัวอื่นๆอย่างเช่นฟลอเรนติโนถ้าไม่มี creep อยู่ตรงข้ามกำแพงอ่ะเราไม่ไม่สามารถเอาพาสสิชิมไปได้นะครับ แต่ตัวโบบารอนสามารถใช้ skill หนึ่งหรือว่า ulti ในการหนีได้นะครับ ข้อดีเลย ต่อเลือดไปได้นะครับเอ็ดรัสมาอย่างนี้ถอยได้นะครับ ดึงถอยครับ กันได้นะครับช็อตนี้เรามี ulti ครบมีหัวร้อนนะครับช็อตนี้สวนได้นะครับ ถ้าเขาจะเล่นนะครับ เหมือน skill เขาหมดแล้วอย่างนี้สวนได้นะครับรองเท้าก่อมาครับกลัวหัวร้อนครับเวสว่าไงจ้าน้องสาวจะสู้เลยจ้าสู้เลยจ้า skill หนึ่ง skill หนึ่งเซตแตกหลบ skill ครับเล่นเล่นคล้ายๆลอเลี้ยวนะครับ skill หนึ่งหลบครับโอเคได้มาสองตัวนะครับ หวานแอนเจี๊ยบอยากจะมา gank โวบาลอนเวลามี ulti หัวร้อนนะครับโอ้โหเวอร์เอาดุงเอาดีซื้อเป็นตัวเจาะเกาะมาเลยครับ รองเท้าเกาะได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้รองเท้าเกาะก็คือพยายามต้องอย่าโดนยีน่าใบนะครับทุกคนรองเท้าเกาะลดความเสียหายเวทลดความเสียหายกายภาพได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีกันซีซีนะครับ แต่หัวร้อนเราเรามีกันซีซี สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมคุ้มค่าเลย โอเค ไม่ได้นะครับยีน่าชาร์จเพิ่มความถึกนะครับ ตัวยีน่าก็ buff มานะครับ ฟาร์มไม่หมดนะฟาร์มไม่หมดแล้วก็ไป gank นะช็อตนี้เหมือนจะได้อยู่นะจ๊ะ แต่ผมเอา buff แดงดีกว่า จะไม่ได้แล้วไม่เสี่ยงนะครับ พยายามอย่าตายนะครับ ต้นเกมถ้าไม่มีอะไร พยายามยื้อไปให้ถึง late ให้ได้อะฟาร์มไปเรื่อยๆอะทุกคนเงินเรานำตัวมันจะเก่งมากโบวาลอนอะเราเล่นสาย full damage เวทนะครับ ตัวเราจะเก่งมากเฮ้ยจอกอเรามาแล้วอย่างนี้ตายนะ อย่างนี้ตายนะ อย่างนี้ตายนะไม่สาวน้อย ตายจ้า ยีน่าโผล่บนอย่างนี้เรากลับไปกันเลนได้นะครับ ซื้อดูดเลือดมาต่อเลยครับ ทุกคนเรากลับมาเล่นสาย full damage เวทนะครับ ในพุ่มต้องระวังนะครับโอเคไม่อยู่ ฟาร์มต่อเลยฮะฟาร์มต่อเลย ตอนนี้เราจะเริ่มเก่งแล้วแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะ late อ่ะทุกคนยากอ่ะ ถ้าเจอแก๊งแบบต้นเกมเยอะๆอ่ะถ้าเงินมันไม่มาก็คือตัวมันอ่อนไปเลยนะครับดีนะเกมนี้เอสดาร์แก๊งเราค่อนข้างยากยากนะครับผมจะซื้อเป็นชิวดอลลาร์ขั้นสองมากันนะครับมากันทีลีแล้วก็เอนโซนะครับลดความเร็วโจมตีแล้วก็ได้เกาะมาถือว่าการยีลงยีหน้าเอสดาร์ก็ได้นะครับเพิ่มความถึกนะครับ แย่งฟาร์มให้หมดหาฟาร์มให้หมดเนี่ยโบวารอนต้นเกมฟาร์มเยอะๆเลยครับถ้าเราได้ฟาร์มเยอะๆ late game เราจะโชว์ของเลยนะครับทุกคน เคโดนเราเวทยับยับเลยเอสดาร์ตัวมันเดินช้านิดนึงนะครับ ว่าไงจ้าน้องสาวว่าไงจ้าน้องสาว damage เรามาทีละน้อยแต่เรามาบ่อยๆนะจ๊ะมาเรื่อยๆนะจ๊ะโบโบบอลอนมันไม่แรงทีเดียวนะครับตัวโบบอลอน damage มันจะมาเรื่อยๆฮะต่อเลือดไม่ให้กลับบ้านนะครับ ตอนนี้เราไม่หวั่นไหวนะครับสองหนึ่งถ้าเราสู้หน้าตรงๆเราก็สู้ได้นะครับเราต้องหลบ skill นิดนึงครับ สองหนึ่งเราก็ไม่หวั่นไหวแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าของเราค่อนข้างที่จะนำนะครับ ตอนนี้ผมไปปิดบนได้นะจ๊ะเพื่อนเล่นได้นะจ๊ะที่น้องข้ามโลจัดเลย ไปในจ๊ะน้องสาวน้องลิเลียนนะน้องลิเลียนนะไปไหนไปไหน เหมือนจะรอด หรือเปล่ารอดนะจ๊ะไม่เป็นไรครับเราก็มาเอาตังค์นะครับไม่เสียหายครับ เอาตังค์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 แล้วก็วับไปล่างนะครับไปการล่างไปเจอยีน่านะครับ คาเฟนี่เรามาคนเดียวก็คือมีสิทธิ์ที่จะโดนล้วงตายนะครับเรามาเดินคนเดียวดีกว่านะจ๊ะเรามาสู้กับยีน่านะจ๊ะ ฟาร์มเห็นไหมทุกคนเวลาผมเดินอ่ะผมไปทางไหนผมก็จะฟาร์ม creep ป่าฟาร์ม creep lane นะครับให้เงินเราเพิ่มอยู่ตลอดนะครับเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจะซื้อดูดเลือดมาแล้วก็ซื้อเป็นจอก่อต่อเลยครับ ตอนนี้ดูดเลือดมันได้ก่อด้วยนะครับได้ก่อแล้วก็ได้ดูดเลือดได้พลังเวทนะครับถือว่าเป็น item ที่คุ้มค่าเลยนะครับสำหรับตัวโบบอลอนนะครับ
An enemy has been defeated.
เวทให้หมดนะเวทให้หมด
Ally has been defeated.
เค เอฟ ร้านไม่ได้ blue มาสองตัวแล้วนะจ๊ะน้องสาวอย่างนี้ก็โดนผมนะครับ เราไปเดินแก๊งได้นะครับเหมือนเพื่อนเรา team fight ไม่ค่อยไหวว่ะแต่ถ้ามีผมน่าจะไหวนะครับเพราะว่าของแบบผม full มากอะเงินนำมากนะครับ ในเลนใน fight นะครับเฮ้ยตายเลยเหรอ แรงชาติกดหัวร้อนตีป้อมได้นะครับตีป้อมอย่างนี้ได้เอสดาร์ด้วยนะครับเคตายครับ ulti เรายังไม่ใช้นะครับ ulti เราจะใช้กับ fight ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น fight นี้โดนเอนโซดึงไปเราตายแน่นอนนะครับก็กด ulti ในการล้างสถานะแล้วก็ถอยมานะครับ ตี blue ให้เพื่อนนะครับแล้วก็ดูดเลือดไปด้วยให้เพื่อนมาเอานะครับเราไม่เอานะครับ โอเค ulti ยี่สิบวินะครับรอเล่นไฟหน้าได้นะครับถ้าเราเล่นสายเวทอ่ะทุกคนถ้าไม่มี ulti ตัวมันเหมือนไม่มี damage เลยนะครับ damage มันไม่พอนะครับแล้วก็ cooldown มันนานนะครับ ทีต่อไปเหมือนจะไม่ได้ว่ะ ulti ผมไม่พร้อมมามาหลอดเดินลึกเกินว่ะเพื่อนเราไม่มา carry ไม่อยู่ ไม่ได้ว่ะเหมือนโดนที่น้องข้ามสวนนะ เอ๊ะว่าไงจ้าน้องสาวได้นะ ulti ผมมาใช้พลังใช้พลังใช้พลังยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอย่าเวอร์อย่าเวอร์ช็อตนี้ได้นะครับใช้พลังสายฟ้ากันจากความมืดไปในจ้าน้องสาวตายหนึ่งตายสองว่าไงจ้าว่าไงจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าน้องสาวมาดีมาดีครับป้อมไหมจ้า ไม่หวั่นไหวค่ะตายห้าตายสามดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดโอ้โห damage ขับไปขาดไปนิดหน่อยนะครับเวอร์เวอร์โอ้โหเพื่อนบอกว่าเวอร์เลยว่ะทุกคนตัวโบบอลอนไม่ได้รับคำชมนี้มันแบบ แสงโคตรนานอะโอ้โหผมบอกเลยมันหายสับสูญไปแล้วอะตอนนี้ไม่มีใครเล่นแล้วนะครับโบบอลอนมีแค่เฉินที่เล่นน่ะดูดิแต้มโบบอลอนมันมีแค่แบบไม่ถึง แปดพัน น่ะ top หนึ่งอ่ะคิดเอาดิตัวอื่นเขาจะไป หนึ่งหมื่น แล้วว่ะโอ้ จะร้องไห้ว่ะ เรามาเพิ่ม damage ด้วยการออกมงกุฎต่อเลยครับเอาแรงๆเลย ผมเอาแรงๆในเกมนี้เวอร์ๆเลยนะครับมงกุฎมาฮะ ได้มังกรมาได้อยู่ตอนนี้เราเริ่มเก่งแล้วนะครับทุกคนเราออกสายเวทอะ late game เราจะเก่งมากเลยนะครับถ้าทีมตรงข้ามไม่มีตัว true damage นะครับ เพราะว่าเราสามารถเพิ่มก่อได้เรื่อยๆด้วย skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ดูดเลือดนะครับตายยากอะเล่นได้นะครับพี่น้องเล่นได้นะครับพี่น้องตายครับโคตรแรงต่อได้นะจ๊ะต่อได้นะจ๊ะไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะเอ้ยเรื่อยๆครับเรื่อยๆช็อตนี้ผมเอาสุดได้ใช้พลังสายฟ้ากันจากความมืดไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะโอ้โหโดนดึงไปไหนจ๊ะน้องสาวตายสามจ้า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเหมือนจะจบได้นะคะเหมือนจะจบได้ เอ็ดดาร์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 ไปไหนจะไปไหนจะโอ้โห โคตรที่จะแรงโคตรที่จะเวอร์เลยว่ะทุกคนเกมนี้ทุกคนว่าไงเล่นได้เล่นไม่ได้ แต่ตัวละครเกมนี้มันง่ายนิดนึงนะครับป่าเขาไม่ใช่ตัวแบบ meta ที่เร็วๆอ่ะพวกซิลฟุงซิลฟิตพวกแบบ คีล่านะครับเจอตัวพวกนี้เราจะเล่นยากนะแต่เกมนี้ดีนะเขาเป็นเอ็ดดับตัวมันช้าๆหน่อยนะครับ gank เรายากนิดนึงครับวิธีการชนเลนกับบูบาลอนก็คือเราต้องแบบ gank เลนให้มันกดต้นเกมยับยับอะทุกคนแต่ถ้ามันยื้อไปถึง late ได้มันได้ฟาร์มฟรีก็คือก็เหมือนเกมนี้เลยครับทั้งแรง ทั้งดูดเลือดแรงก่อก็เยอะนะครับ หวานแอนเจี๊ยบ แล้วก็ทุกคนถ้าอยากเอา Bolt Baron ไปเล่นแนะนำอย่าเจอตัว True Damage นะครับ ไม่งั้นเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ มันจะเข้าเนื้อเราเน้นๆ เราแบบเพิ่มเกราะมา skill หนึ่งก็ไม่มีผลนะครับ ตัวมันบางเฉียบเลยเจอ True Damage นะครับ เกมนี้ก็จะประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ